โอเคครับ อันนี้วิธีการใส่หูฟัง mysphere นะครับ ให้ดูตัวหนังสือ mysphere นะครับ ให้เราหันแล้วเห็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เหมือนที่คาดผมนะครับ ให้ใส่อย่างนี้
900ครับ หมื่นแล้ว หมื่น
ตัวก้านจะคาดอยู่หลังหูพอดีนะครับ แล้วก็ให้ตัว headband เนี่ยอยู่ประมาณกลางกระหม่อมพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็ปรับระดับตัว driver ให้อยู่ในบริเวณหูนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเราสามารถ adjust ไอตัว driver ตัว ear cup ตรงนี้ครับ ให้กางหรือหุบได้นะครับ ก็เพื่อเป็นการจูนเสียงได้ อาจจะได้ถ้าหุบเข้าเยอะๆ อาจจะได้เสียงที่หนามากๆนะครับ กางออกอาจจะได้ละเอียดที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างสังเกตว่าจะมีช่อง 3.5 อยู่ 2 ฝั่ง อันนี้เลือกใส่ตามความถนัดนะครับ ว่าถนัดเสียบฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเสียงเหมือนกันครับผม